เดี๋ยว เอาพอดีแหละ มันไม่เอาหรอก จะเอาไปจ่ายค่านั่น กสทช. จะเอาไปจ่ายค่าสร้าง ค่าเสือค่าอะไรที่ว่าซื้อมาจากประเทศอื่นนะ แล้วก็ค่าไถ่วัวไถ่ควายที่ว่าไม่เอาสักกะบาท ได้บุญมีบุญธรรม แล้วทีนี้ ตอนที่มันเรียนหนังสือคอมพิวเตอร์นะ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์พื้นฐานที่พวกเอ็งนะ อันนี้มันมาเรียนเสริมนั่นน่ะ ตอนที่มันเรียนนะ มันอ่านหนังสือไปด้วย แล้วมาเรียนด้วย ใช่ไหม อ่านหนังสือไปด้วย มาเรียนด้วย มท. แต่มันยังไม่จบ มันอยู่ในคาบเกี่ยวอาจารย์ เวลาบักศักดิ์มันเล่น มันใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ มันซ้อมอยู่เด้ นะ มีคนกลับหน้ากล้อง ซ้อมเด้ ซ้อมนี่คือแนมเบิ่งเด้ เข้าใจไหม 78